สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะในวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3เนาะ ก็ ฝากนักเรียนไว้ครับเกี่ยวกับ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับสำหรับขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น ก็คือพูดง่ายว่าเรามีประเพณีและวัฒนธรรมอะไรเราก็พยายามที่จะเข้าร่วมครับเพื่อที่จะสืบทอดให้ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นเรานั้นให้อยู่คู่กับท้องถิ่นเราไปตราบนานเท่านานนะครับ ทีนี้สำหรับประเพณีในท้องถิ่น ประเพณีแรกที่เราจะได้มาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ประเพณี การรับบัวหรือการโยนบัวครับซึ่งประเพณีนี้เกิดขึ้นที่ นะบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับนะเป็นของภาคกลางเขาบอกว่าเขาจะจัดขึ้นในวันขึ้น14ค่ำเดือน11ครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองก่อนวันออกพรรษา1วันครับ โดยเริ่มจากการ อัญเชิญหลวงพ่อโตนั้น ลงมาไว้ที่เรือจากนั้นก็จะนำเรือนั้นมาประดับให้สวยงามจากนั้นก็ล่องเรือไปตาม คลองอะไรครับคลอง บางพลีสมุทรปราการครับ ล่องไปคำว่าล่องก็คือคนพายนะครับล่องไปเพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องหรือประชาชนที่มาร่วมงานหรือมาร่วมทำบุญนั้น ได้ร่วมทำบุญครับโดยการ ล่องเรือไปตามคลองคนจะอยู่สองฟากจะลงเรือลงมาในเรือก็เปียกน้ำเขาก็เลยมีประเพณีการโยนลงไปโยนดอกบัวนะครับลงไปที่เรือครับเรือที่ แล่นผ่านมานะครับ ซึ่งประดิษฐาน หลวงพ่อโตไว้นะครับ คนก็จะโยนลงไปก็อาจจะ ไหว้ขอพรอะไรประมาณนั้นให้ชีวิตนั้นเป็นสิริมงคลนะครับนั่นคือประเพณีการโยนบัวครับ โยนลงไปเพราะว่าถ้าเราลงไปก็คือเก็บน้ำครับเรามาร่วมงานไม่อยากเก็บน้ำเราก็โยนลงไปเพื่อเป็นการ บูชา ก่อนวันออกพรรษา1วันนะครับคือวันขึ้น14ค่ำเดือน11เป็นการเฉลิมฉลองเนาะของชาวบางพลีสมุทรปราการ นะลงไม่ได้ก็โยนลงไปใส่เรือแล้วกันนั่นคือประเพณีการ โยนบัวครับหลายคนนั้นพอได้ยินแล้วก็อ๋อ เหตุผลก็น่าจะมาจากตรงนี้ครับลงไปก็เปียกน้ำครับก็เลยโยนบัวลงไปครับเพื่อเป็นการทำบุญนะครับสำหรับการโยนบัวของชาวบางพลีสมุทรปราการนะครับ นี่ก็คือเป็นประเพณีในท้องถิ่น ของชาวสมุทรปราการ ทีนี้นอกจากประเพณีโยนบัวแล้วก็มาประเพณีที่สองครับ สำหรับประเพณีที่สองนั้นก็คือเป็นประเพณีของชาวไทยภาคเหนือของประเทศไทยเราครับก็คือเป็นประเพณีบวชลูกแก้วครับ สำหรับประเพณีบวชลูกแก้วก็คือเป็นประเพณีการแห่ลูกชายหรือว่าเด็กชายที่จะบวชเป็นสามเณรครับ ที่จะบวชเป็นสามเณรก็คือ ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าลูกแก้วอาจจะเป็นลูกแก้วลูกขวัญประมาณนั้นครับเป็นคำเรียก นะ โดยพ่อแม่นั้นก็จะนำเด็กนั้นที่จะบวชนะครับหรือว่าลูกแก้วที่จะบวชนั้นมาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและก็ประดับเครื่องประดับที่สวยงาม จากนั้นก็ให้มาขี่คอผู้ใหญ่ หรือว่าขี่ม้าครับแล้วก็ เดินไปรอบๆหมู่บ้านครับ เพื่อเป็นการประกาศว่าลูกแก้วจะบวชหรือว่าจะบวชลูกแก้วและก็เป็นการบอกบุญไปยังทุกๆคนในหมู่บ้านด้วย ว่าลูกชายของข้าพเจ้านี่จะบวชแล้วอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับประเพณีการบวชลูกแก้วก็คือเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาทางภาคเหนือครับ นะสืบทอด งานบวชสามเณร นะของทางพุทธศาสนาให้มันคงอยู่ต่อไปนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า เด็กชายคนไหนจะบวชเณรก็ทางภาคเหนือเรียกว่าลูกแก้ว ก็จะ แห่รอบๆหมู่บ้านแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่ประดับประดาด้วยเครื่องแต่งกายที่สวยงามตามแบบฉบับของทางภาคเหนือ นะครับนั่นคือการบวชลูกแก้วของทางภาคเหนือครับหรือการบวชลูกแก้วนั้นเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นงานปอยสั่งลองครับ งานปอยครับปอยสั่งลองของทางภาคเหนือครับ การบวชลูกแก้วเนาะ นะทีนี้นักเรียนก็เข้าใจแล้วเนาะคำว่าลูกแก้วก็คือ ลูกชายที่บวชสามเณรนั่นเองครับทางภาคเหนือครับ ภาคเหนือของไทยครับ ทีนี้พอเราได้พูดถึงประเพณีบวชลูกแก้วแล้วก็ประเพณีการโยนบัวรับบัว เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่า ประเพณี เหล่านี้นั้นมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเราอย่างไร นะ มันเกี่ยวข้องอย่างไร ว่าประเพณีเนี่ยเกี่ยวข้องกับ การดำเนินชีวิตของเราอย่างไร เกี่ยวข้องแน่นอนครับก็คืองานแรกก็คือ การเกิดของคนเราครับเขาบอกว่าการเกิดของคนเราก็มีประเพณีการทำขวัญเด็กครับเมื่อเด็กนั้นเกิดได้3 วัน และเมื่อเด็กเกิดได้1 เดือนก็จะมีประเพณีครับก็คือ โกนผมไฟ นะครับ พอโกนผมไฟเด็กที่อายุได้1 เดือนเสร็จเรียบร้อยก็จะนำผมที่โกนนั้นไปใส่กระทงครับกระทงเล็กๆครับ จากนั้นก็จะนำไป ลอยน้ำครับนะ และก็ กล่าวคำว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับก็คือพูดง่ายว่า เอาไปลอยน้ำก็คือน้ำนั้นมันเย็นครับก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองนั้นมีแต่เรื่อง ทุกข์ร้อนใจอะไรประมาณนี้ครับก็คือเอาไปลอยน้ำเพื่อให้เกิดความ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็พูดว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข นะนั่นคือเกี่ยวข้องกับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเกิดของคนเราครับ ต่อไปครับก็คือ การอุปสมบทครับ นี่คือ ประเพณีที่เกี่ยวกับการ อุปสมบทหรือว่าการบวชพระนั่นเองครับคนที่จะบวชพระในพระพุทธศาสนาได้ จะต้องอายุได้20 ปีบริบูรณ์นะครับ คือพูดง่ายว่าชายไทยอายุ20 ปีบริบูรณ์จะบวชพระได้ ถามว่าบวชเพราะอะไรทำไมถึงบวชก็บวชเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของบิดามารดานั่นเองครับ ให้พ่อแม่นั้นเห็นชายผ้าเหลือง ก็บางคนบางภาคก็จะมีความเชื่อว่า ถ้าตายไปแล้วก็จะได้กอดชายผ้าเหลืองลูกนั้นได้ขึ้นสวรรค์นะครับ ฉะนั้นนักเรียนที่ได้เรียนไปแล้วผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็อย่าลืมครับอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ก็อย่าลืมบวชทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นะครับเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณของท่านนะครับ แต่จะบวชพระได้ก็ต้องนี่ครับที่ครูวงกลมไว้ 20 ปีบริบูรณ์นะครับจะบวชได้แต่ถ้าอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์บวชได้อย่างเดียวคือบวชสามเณร และอันสุดท้ายครับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับงานสีดำหรือว่างานศพนั่นเองครับ เมื่อมีคนตายเราก็ต้องมี การจัดงานศพขึ้นถามว่าบางคนจะมีคำถามครูครับทำไมคนเราต้องจัดงานศพขึ้น ทำไมไม่เอาไปฝังหรือไปเผาเลย การจัดงานศพก็คือเพื่อรอให้ญาติพี่น้องหรือลูกหรือ ลูกเมียหรือใครก็ตามนะครับ มาเคารพศพหรือมาทำบุญร่วม ส่งเป็นครั้งสุดท้ายครับเขาก็เลยต้องมีการจัดงานเพื่อรอคนกลุ่มนี้ครับ หรือบางทีนั้นมีการเก็บศพไว้ประมาณ50มีเก็บไว้50วันหรือ100วันที่เราเรียกว่า บุญ100วันนั่นเองครับ เก็บไว้ทำไมเก็บไว้เพื่อรอคนเหล่านี้แหละครับเพื่อที่จะให้เขามาได้ เคารพศพ นะหรือว่าส่ง เขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะนำไปเผาหรือไปฝังก็คือขึ้นอยู่กับ ประเพณีของแต่ละศาสนาหรือว่าความเชื่อของแต่ละศาสนานั่นเองครับนี่คือประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเราครับ ทีนี้ หัวข้อสุดท้ายครับก็คือ ประโยชน์ครับประโยชน์ของ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นมันมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่หนึ่งครับสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวและชุมชนครับเห็นไหมครับ มันเป็นประโยชน์ตรงนี้ครับ ข้อที่สอง ทำให้ประเพณี นะประเพณียังคงอยู่คู่กับคนไทยต่อไปครับต้นนานครับ ข้อที่สาม ก่อให้เกิดความสามัคคีและความภาคภูมิใจครับที่เรามีประเพณีและวัฒนธรรมของเราครับ นะ ข้อที่สี่ทำให้ทุกคนในชาตินั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับเพราะเรา รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเราให้มันอยู่คงคู่กับคนไทยไว้ครับเราก็จะมีความสุขความสงบครับ ข้อที่ห้าเป็นสิ่งขัดเกลาครับขัดเกลา อุปนิสัยให้อ่อนโยนจากคนก้าวร้าวก็เป็นอ่อนโยนได้ครับจากขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นเราเนี่ยนะครับ ข้อที่6ก็คือแสดงให้ เห็นถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยครับซึ่งต่างชาติไม่มีแบบเราครับ จะได้ให้ต่างชาติได้รับรู้ว่าเรามีประเพณีแบบนี้นะมีวัฒนธรรมแบบนี้คุณดูไว้คุณมาเห็น และข้อที่7ครับส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมของประชาชนครับนี่คือ ประโยชน์ของประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นครับมันมีประโยชน์อยู่แบบนี้ครับ และสุดท้ายขอฝากไว้ก็คือ แบบฝึกครับ ก็ฝากนักเรียนไว้ครับแบบฝึกนี้ทำไปทำไม ทำไปเพื่อเป็นการทดสอบเราว่า เราได้ความรู้จากที่ครูได้ให้ความรู้เรามากน้อยแค่ไหนครับ เราก็ไปลองทำแบบฝึกหัดดูครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่า เราได้เรียนรู้มาแล้วนั้น เรามีความรู้ ประมาณไหน ถ้าเราทำได้ก็แสดงว่าสิ่งที่เราได้รับมานั้นเรารู้เรื่องแต่ถ้าเราทำไม่ได้เลยก็แสดงว่าสิ่งที่ครูพูดไปนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ ประเพณี เป็นสิ่งที่ดีงามครับ นะประเพณีวัฒนธรรมนี่เป็นสิ่งที่ดีงาม ถ้าเราปฏิบัติตามหรือเราเข้าร่วม มันก็จะอยู่คู่กับคนไทยและอยู่คู่กับท้องถิ่นเราไปตราบนานเท่านานครับก็ฝากไว้ครับมันเป็นสิ่งที่ดีครับก็อยากให้ทุกคนนั้นได้อนุรักษ์ไว้และเข้าร่วมทุกครั้งเมื่อเรามีโอกาสครับสำหรับวันนี้คุณก็ฝากไว้ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้สำหรับประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของคนไทยให้อยู่คู่กับ ท้องถิ่นไทยเราไปตราบนานเท่านานครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ